ขึ้นประโยคมาแรกๆก็ชอบแล้วอะประโยคมาประโยคแรกของเพลงแต่ถ้าถามว่าณตอนนี้ ถ้าให้เทียบกันอะชอบ
เพลง Silly Fools ในดวงใจพี่ต้อมนะครับ ระหว่างแกล้งกับขี้หึง
ครั้งแรกที่รู้จัก Silly Fools ต้องบอกว่าก่อนเลยว่ารู้จักจากเพลงขี้หึงเพราะตอนนั้นน่ะเหมือนมันเพิ่งมามี MV บ่อยๆที่ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ อัลบั้ม Juicy แล้วเพราะช่วงแรกๆอะ มันยังไม่ค่อยมี MV อะไรมากนักทำให้คนคือถ้าไม่ใช่คนดนตรีจริงๆอะจะไม่ค่อยรู้จัก Silly Fools นะครับคือ ก็เลยรู้จักขี้หึงก่อนแต่ถ้าถามว่าณตอนนี้ ถ้าให้เทียบกันอะชอบแกล้งมากกว่ามันได้อารมณ์มากกว่า
ระหว่างแกล้งกับคนที่ฆ่าฉันนะครับ
ชอบ แกล้งมากกว่าผมรู้สึกว่าแกล้งมันยังดูได้อารมณ์มากกว่ามันอัลบั้มเก่ากว่าใช่ไหมคนที่ฆ่าฉันผมรู้สึกว่ามันเริ่มไปอีกแบบหนึ่งแล้วมันเริ่มพยายามทำตลาดเกินไป
โอเคครับ ต่อไปอาจจะเป็นเพลงเร็วมากนะครับ ระหว่างแกล้งกับจีจ๋าครับ
จิ๊จ๊ะเป็นเพลงที่ เพิ่งมา เหมือนได้ยินแต่ตอนนั้นเราไม่รู้จัก Silly Fools แต่เราเพิ่งมาแบบฟังเยอะๆตอนที่แบบนั่นแหละพอมา Juicy แล้ว จิ๊จ๊ะเป็นเพลงที่ เวลาไปคอนเสิร์ตอะไรเนาะเมื่อก่อนชอบไปคอนเสิร์ต Silly Fools อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าชอบจริงๆก็ยังเป็นแกล้งอยู่เออ
ต่อไปแกล้งกับอย่าบอกว่ารักครับ
โอ้อันนี้เลือกยากจริงๆชอบทั้งสองเพลงแต่ยังชอบแกล้งมากกว่า
โอเคครับ ต่อไปเป็นเพลงที่ผมชอบมากนะครับ ระหว่างแกล้งกับผิดที่ไว้ใจครับ
ยังชอบแกล้งมากกว่าผิดที่ไว้ใจเป็นอัลบั้ม Juicy ที่ก็ฟังพร้อมๆกับพวก ขี้หึงแต่ชอบแกล้งมากกว่าชอบแบบแค่ขึ้นประโยคมาแรกๆก็ นั่นแหละ ก็ชอบแล้วอะประโยคมาประโยคแรกของเพลง
ระหว่างแกล้งกับไหนว่าจะไม่หลอกกันครับ
อันนี้ชอบท่อน Hook ของไหนว่าจะไม่หลอกกันมาก จังหวะที่แบบมันจะแหกปากอะ เออชอบไหนว่าไม่หลอกกันมากกว่า
โอเคครับ อันนี้คือเพลงสุดท้ายแล้วครับ แต่ว่าผมว่าเพลงเนี้ยคือเพลงที่แบบคิดว่าเด็กๆยุคเนี้ยน่าจะฟังบ่อยที่สุดแหละ เพราะมันสำหรับผมเนี่ยดังมาก ระหว่างไหนว่าจะไม่หลอกกันกับน้ำลายครับ
น้ำลายกับไหนว่าจะไม่หลอกกันชอบ ไหนว่าจะไม่หลอกกันมากกว่าน้ำลายนี่มันเป็นช่วง <tsk> เหมือนช่วงท้ายๆอัลบั้มสุดท้ายก่อนที่เขาจะแยกกันออกไปเนาะ รู้สึกว่า น้ำลายคือถามว่าตอนคุณภาพมันไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่า มันดันแยกตอนนั้นน่ะแล้วความดังความติดหูการทำการตลาดมันก็เลยหายไป รู้สึกว่าไหนว่าจะไม่หลอกกันโดนมากกว่าครับสำหรับผมครับ
พี่ต้อมรู้สึกยังไงครับกับตอนที่เขาแยกวงกันครับ
คือต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะเรา เหมือนมันช่วงดังๆพีกๆแล้วเพิ่งปล่อยอัลบั้ม King Size แล้วก็แยกเนาะซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ฟังเพลงเนาะเราเป็นแค่คนฟังเพลงไม่ได้เป็นอะไรแบบอินกับดนตรีมากขนาดนั้นเราอยู่ช่วงประมาณแบบม.ปลายกำลังเข้ามหาลัยประมาณนั้นน่ะ ก็เลยรู้สึกเฉยๆแต่ตอนเนี้ยพอเวลาผ่านไปแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เพลงของ Silly Fools มันดูมีมูลค่าทางจิตใจมากๆที่แบบมันไม่มีวันตาย คือใครที่เป็นแบบ รุ่นผมหรือแม้กระทั่งรุ่นเด็กกว่าผมอะที่เพิ่งกลับมาฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ย Silly Fools นี้มันแบบสุดยอดจริงไม่มีวันตาย นักร้องไปขายเนื้อแล้วคนยังแบบ ยังตามไปอะยังแบบมี มันจบไปตั้งนานแล้วคนยังเอาไปให้เขาเซ็นอะซึ่งมันมีมูลค่ามากๆอะทั้งๆที่แล้วมันไม่ได้ดังแค่เพลง2เพลงอะ มันดังทั้งอัลบั้มแล้วคนก็ยังอยู่ดีๆเอามา cover เอามาฟังแล้วยังพูดถึงกันอยู่ว่าแบบมันสุดยอดจริงๆมันสุดยอดมากทั้งเนื้อทั้งทำนองทุกอย่างมันเป็นตำนานไปแล้วครับก็ตอนนี้คือเลยรู้สึกว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจมากๆครับก็ ใครที่เป็นแฟน Silly Fools เนาะก็ชอบเพลงไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูเพราะอะไรอยู่ในช่วงอายุไหนหรือเริ่มฟังเพลงไหนเพลงแรกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ